ใส่ตำบักหุ่งบ่เป็นหยัง
อันนี้นะสิบห้า
ผมอยากทายตัวนี้นะนี่เอานี่
โอ้ยมันสงสารกันนะใครจังสันแบบนี้นะ
โอ้คอคอจอกงัวเนาะต้มไปเปื่อยได้ครับนี่ อันนี้เป็นจมูกอ้าโถเป็นตาแซ่บโอ้เป็นตาแซ่บอืม เป็นหาง
แข็งแค่อันนี้ก็สิบเอาบ่มัน
แถมบีพร้อมเนาะ
บ่มีโอ้เพียงเพียงบอก
โอ้เพียเพีย
แต่ก่อนบ่มีเลยเรา
นี่นะ
ผมมาซื้อหลายเถื่อมันบ่มีเพีย
บอกครับบอกคุณพ่อมักแบบไหนครับ
เอ้าก็เลือกอยู่นี่แหละพอกันแล้ว
อันที่มันแซ่บไหม
พอซื้อมามันแล้วหาอยากซื้อไปต้มใส่กันซื่อๆเออพอซื้อเมื่อแล้ว
โอ้เอาไปต้มด้วยกัน โอ้จมูก โอ้ เครื่องในมันเนี่ย เครื่องในเขาเอิ้นหยังก็คือดำๆมัน
เอาอันนี้จังบาทเนี่ยอันนี้จังบาทสั่งมาดูสั่งมาก่อน
เอามักดังบ่ครับบ่
เออมันเฮากันไปต้มเนาะ
เอาไปต้ม
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
ฮะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าพอดีว่าเศร้าหาบ่แม่นเนาะเออปงไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาตรง
โอ้ เป็นแต่แซ่บ คุณตาเพิ่นเลือกเอาแต่เครื่องในเลยนะเครื่องใน โอ้ขั้นแค่หน้านะนั่นนั่นเราเอาเราเลือก
ใช้คันเทนา ต้น ก็ได้เป็นคันเทนา
เราเลือกเอาแต่ขั้นแท่หน้านะ
ก็ได้คันเทนา
อยากเล่า
ก็ได้ไปเปื่อยแบบนี้
เรามัก เรามักขั้นแท่หน้า โอ
อ่าถ้าถ้าถ้าเฮาเศร้าหน้ามันต้องปั้นคันเทนานี่
้ โอ้บอกครับบอกขั้นแท่หน้า
เออ
ขั้นแท่หน้านี่หมายถึง
เอาคันเทนาเนี่ยดิ
กระเพาะมัน เออ
คันเทนาง่วนไหม
โอ้บอก
เป็นได้สี่กระตากเลย
เออ เอาเลือกได้ตามสบายเลยครับ อาหารผู้เฒ่า
เอาไปเอาไปเอาไปต้มตื้มกันไม่ยังอันนั้นเอา
เอาแซ่บๆอาหารผู้เฒ่า
เดี๋ยวหาผักไปหน่อยหนึ่ง ข้าวบาทปะ
โอ้บ่ทราบแล้วขีดละซาวนะนี่ละขีดสิบบาท
โอ้แพงไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเนี่ยเป็นตะกินอยู่นี่อันนี้คืออันนี้เท่าไหร่นี่
ขีดละสิบห้า
เออบ่บ่เอาเอาตัวนี้คนมักตัวนี้อันนี้มันแข็งพวกเซลล์เฮาบ่มีเออนี่นะเซลล์บ่มีนี่นะนี่นะ
เอาขายดีเลยนี่ชึบ
เขาก็เลือกเอาอันที่มันอ่อนๆนี่
เอาเลือกเอาสิ
เย็นเมื่อพอมันเย็นแล้วมันกระเด้ง
เออบ่เป็นหยังอันยังสิไป
โอ้ครับเอาแซ่บๆแล้วกำลังเลือกครับ
ยังสิไปต้มมันอยู่ดอก เออใช่สักวัน มันบ่แม่นจะเอาไปกินเลยได้นี่
อันนี้ นะครับ
ต้มให้มันเปื่อยก่อนนี่มันจะกินได้
คุณตาเป็นกำลังเลือกเอาด้วยครับเนี่ยกำลังเลือก
สักวันนะ
เลือกพวกขั้นแท่หน้าเครื่องใน
เนี่ยคนจะ
นี่ลาขายหยังหน่อยล่ะเขาวต้มทั้งเบิดบ่นี่อันนี้ห่อเท่าไหร่ล่ะนี่ นี่ไหมห่อละซาเบิ่งเบิ่งสีซอยเอาซื้อให้ได้อันหนึงมานี่บ่ซาบาทบ่อืมเบิ่ง.